ครับมินิสปริงเกอร์ที่ใส่นี่ก็มีอยู่สองรุ่นครับ รุ่นแรกก็คือรุ่นที่มี หัวสปริงเกอร์พ่นออกรอบทิศนะครับสามร้อยหกสิบองศา ในหัวสปริงเกอร์ตัวนี้ก็จะมี บอลพลาสติกตัวนี้นะครับสำหรับหมุน เพื่อสปริงน้ำให้ไปรอบๆนะครับ สามร้อยหกสิบองศาตัวนี้จะค่อนข้างจะ โอเคครับกว้างไกลนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเสาร์นี้เป็นเสาร์ที่ มีอากาศค่อนข้างจะครึ้มนะครับ บวกกับความหนาวเย็นนะครับในตอนเช้า ก็เลยถือโอกาสพาพี่น้องมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการ ติดตั้งสปริงเกอร์ในสวน คลิปนี้นะครับน่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับพี่น้องที่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนและคิดว่า จะตั้งสปริงเกอร์ภายในสวนว่าควรจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ ซึ่งเช้ามื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการตั้งการวางระบบท่อต่างๆแล้วก็พูดถึง ต้นทุนนะครับต้นทุนในการใส่ใจว่า ในพื้นที่หนึ่งไร่นี่จะใส่ งบประมาณในการ ซื้อวัสดุอุปกรณ์น้อยหลายส่ำใดครับไปชมกันเลยนะครับผมพื้นที่ที่ติดตั้งสปริงเกอร์ ตรงนี้นะครับกับมีพื้นที่ทั้งเบิดประมาณหนึ่งไร่นะครับประมาณหนึ่งไร่ ซึ่งก็ได้วาง แถวในการปลูกต้นไม้ไว้ประมาณจักแปดแถวนะครับ ในพื้นที่นี่ก็จะมี พืชที่เราปลูกไปแล้วก็มี หมักฝรั่งเป็นหลักนะครับหมักฝรั่งแล้วก็ลำไยมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับมะขามเปรี้ยวยักษ์ ซึ่งเป็นพันธุ์มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้กำลังงาม นอกจากนั้นก็จะมีพวก มะยงชิดนะครับปลูกรอบข้าง แล้วก็มี หมาก น้อยนา มะเขียบนะครับปลูกเลาะข้างหัวฟังทั้งผุนครับ ตอนนี้กำลังขึ้นได้ คืบหนึ่งศอกหนึ่งแล้ว ปลูกมาแล้วประมาณ สี่ห้า เดือนครับตั้งแต่ต้นฤดูฝนที่แล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูหนาวนะครับ จะถึงปีใหม่แล้วครับวิธีให้น้ำที่จะ ประหยัดแรงงานที่สุดก็คือติดตั้งสปริงเกอร์นะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยนะครับ นะครับที่เห็นนะครับคือท่อเมน ท่อเมนปกติแล้วเขาจะใส่ท่อใหญ่นะครับ ท่ออย่างหน่อยนิ้วหนึ่งสองนิ้วหรือนิ้วครึ่ง แต่ตัวนี้ใส่แค่ท่อหกหุ่นนะครับหรือสามส่วนสี่นิ้วนั่นเอง นะครับ มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่เราต้องใส่ตัวนี้ก็คือสืบเนื่องมาจากว่า น้ำมาจากฝั่งผุนครับพี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นอีกล็อตหนึ่ง นะครับเป็นฝั่งที่สร้างบ้านเฮือนเป็นที่อยู่อาศัยก็มีต้นไม้ที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ มีลำไยมีอหย่างหลายๆอย่างอยู่ในนั้น มีการเจาะน้ำ ลอดถนนมานี่นะครับซึ่งที่แรกบ่ได้วางแผนอหย่างหลายครับแค่ให้มีน้ำได้ใส่ ก็เลยใส่วิธีเจาะท่อลอด ถนนมานี่แค่ ท่อหกหุนนะครับนี่คือที่มาของว่าเป็นอย่างคือต้องใส่ท่อหกหุนเมนทั้งหน้าทางแล้วก็ต่อท่อแยกนะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกตามต้นไม้นะครับอย่างล็อกตัวนี้ก็จะมีเป็นแถวที่สองนะครับก็จะยาวประมาณจักห้าสิบเมตรนะครับ ยาวจักห้าสิบเมตร ซึ่งมีทั้งหมดนี่แปดแถวด้วยกันนะครับ ก็จะใส่วาล์ว วาล์วบอลพลาสติก นะครับต่อออกจากข้อแยก ต่อออกจากสามทาง นะครับ ตัวนี้สามารถปิดเปิดได้ครับปิดเปิดได้ แต่เราขอต่อตัวนี้เข้ากับ ปกติก็จะใส่ ท่อ พี อี ต่อมาซุบใส่แต่ว่าตัวนี้เขาก็ใส่ พวกท่อ พี วี ซี ประยุกต์นะครับประยุกต์นิดนึง ก็ถือว่าใส่ได้ดีนะครับลดต้นทุนนำทีนี้มาเบิ่งสปริงเกอร์ที่เฮาใส่นะครับครับสปริงเกอร์ที่เฮาใส่ก็คือมินิสปริงเกอร์นะครับ อ่าซึ่ง ให้น้ำในรัศมีประมาณ บ่เกินเมตรห้าสิบนะครับ เมตรห้าสิบประมาณนี้นะครับเป็นมินิสปริงเกอร์ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือว่า เอ่อ มันจำกัดพื้นที่ได้ครับพี่น้องคือว่าเราต้องการแค่ว่า ให้น้ำมันสเปรย์ในรอบๆโคนต้นไม้ที่เราต้องการนะครับ บ่อยากให้มันสปริงออกไปทางอื่นเพราะว่ามันบ่จำเป็นต้นไม้มันยังน้อยอยู่ อีกอย่างก็ การที่เราสเปรย์น้ำออกไปด้านนอกหลายๆนี่ผลเสียที่ตามมาก็คือว่า มันมีปัญหาเรื่องวัชพืชครับพวกหญ้าพวกหยังก็ขึ้น มีความชื้นหลายหญ้าก็ขึ้นเราต้องเสียเวลาในการมาดูแลมันอีกแต่ว่าสปริงมินิสปริงเกอร์ตัวนี้มันสิ จำกัดในพื้นที่ที่เราต้องการนะครับตัวนี้ใส่ มินิสปริงเกอร์แบบบ่มีสายต่อครับเสียบลงในท่อ พี อี เลย ครับมินิสปริงเกอร์ที่ใส่นี่ก็มีอยู่สองรุ่นครับ รุ่นแรกก็คือ รุ่นที่มี หัวสปริงเกอร์นะครับ พ่นออกรอบทิศนะครับสามร้อยหกสิบองศา ในหัวสปริงเกอร์ตัวนี้ก็จะมี บอลพลาสติกตัวนี้นะครับสำหรับหมุน เพื่อสปริงน้ำให้ไปรอบๆนะครับ สามร้อยหกสิบองศาตัวนี้จะค่อนข้างจะ โอเคครับกว้างไกลราคาก็บ่กี่บาทครับตกประมาณตัวละบาทสองบาทบ่แพงนะครับ เอาไปเบิ่งอีกรุ่นที่สองครับ ครับแบบที่สองนี่เป็นแบบที่ออกสองข้างครับ ไม่หมุนแต่ว่าสเปรย์ออกสองข้าง ขึ้นข้างบนประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ ตัวนี้เป็นมินิสปริงเกอร์น้อยๆนะครับบ่หมุน แต่ก็ให้น้ำค่อนข้างจะโอเคนะครับ อ่ามันจะมีองศาสูงขึ้นกว่าแบบที่หนึ่งที่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็ส่งได้ไกลพอสมควรอยู่ ตัวนี้ถึงนะครับพี่น้องมันขายเป็นแพ็ค แพ็คหนึ่งก็บ่กี่บาทครับ ถือประมาณตัวละบาทอาจจะบ่ถึงนะครับ ลืมราคามัน ตัวนี้ก็โอเคคือกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอีกมุมหนึ่ง ถ้าเรามองจากด้านบนนะครับ มันก็จะสเปรย์ออกนี่ พ่นหมอกออกรัศมีก็ประมาณจักเมตรกว่าๆนะครับแต่แรงดันของไดของเฮา ข้อดีของมันก็คือว่ามันคุมพื้นที่ได้ครับจำกัดพื้นที่ อ่าตัวนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นแล้วนี่ เราต้องใส่ แรงงานอีกเทื่อนึงมาปราบหญ้านะครับ ถ้าหากว่าเราใส่สปริงเกอร์หัวใหญ่นี่ก็จะหนักกว่านี้นะครับ ตัวนี้มันจำกัดพื้นที่ได้ นะครับ ท่อ พี อี ที่เฮ็ด สปริงเกอร์ในเทื่อนี้ก็เป็นท่อขนาด ยี่สิบ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ หรือประมาณสี่หุนนั่นเองนะครับ ราคาก็ ตกอยู่ประมาณเม็ดละ เอ่อประมาณเม็ดละสี่บาทกว่าๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นก็ตกอยู่ประมาณ เม็ดละ สามบาทกว่าๆนะครับ แต่ตัวนี้เป็น รุ่นบางแน่รุ่นหนาเนี่ยสลับกันก็สองร้อยเมตรนี่ตกไปประมาณจะเก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทประมาณนั้นนะครับเก้าร้อยบาทถ้วนๆ ถ้ารุ่นบางนะครับ ถ้ารุ่นหนาก็ เก้าร้อยบาท กว่าๆนะครับ อันนี้เป็นท่อ พี อี นะครับ ขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ หรือประมาณสี่หุน ก็สามารถส่ง น้ำ ที่เฮา กระจายไปนี่ได้สองแถวแถวละประมาณจักห้าสิบเมตรนะครับ ก็ ถ้าเป็นฝรั่งเฮาก็ปลูกได้ประมาณแถวละ สิบกว่าต้นนะครับ สายที่เฮาส่งไปนี่ ถ้ารวมทั้งสองแถวแล้วก็ประมาณจัก เป็นร้อยเมตรนะครับปลูกต้นไม้ได้ประมาณจักสามสิบกว่าต้นเฮาปล่อยน้ำเทื่อหนึ่ง สมรรถนะของท่อ พี อี ตัวนี้ก็สามารถที่จะลำเลียงน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ได้ประมาณสามสิบกว่าต้นนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปั๊มน้ำที่เฮาเอามา ดันนั้นมีแรงดันขนาดใดตัวนี้ อันนี้เครื่องแรงครับเครื่องแรงแค่เครื่องแรง ไดน้ำนะแค่ครึ่งแรงนะครับ บ่แม่นไดใหญ่แต่ก็สามารถที่จะปล่อยน้ำไป ได้ไกล อย่างข้างทางที่ เฮ็ดไว้นั่นก็ปล่อยได้ประมาณจักร้อยกว่าเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะใส่หัวสปริงเกอร์นี่ประมาณจักสามสิบกว่ากว่าหัวนะครับ ได้ต้นไม้สามสิบกว่าต้นนะครับปล่อยครั้งหนึ่ง ตัวนี้ มีทั้งเบิดนี่แปดแถวเท่ากับปล่อยเทื่อละสองแถว นะครับปล่อยเทื่อละสองแถวก็ได้เทื่อละสามสิบกว่าต้นนะครับ แต่เราจะปล่อยเทื่อละสามแถวก็ได้แต่ว่า มันอาจจะพุ่งบ่แห้ง ในกรณีที่เราต้องการให้มินิสปริงเกอร์ของเรานี่พุ่งออกไปไกล สมมติว่าต้นไม้เราใหญ่ขึ้นนะครับ เราต้องการให้สปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์ของเรานี่ มันกระจายน้ำออกไปไกลเราก็ลดปริมาณแถวลง อย่างเราที่เคยปล่อยสามแถวก็ ลดลงมาสองแถว หรือถ้าหากว่าเคยปล่อยสองแถวก็เอาไว้แค่แถวเดียวนะครับ หัวสปริงเกอร์ตัวนี้มันก็จะพุ่งออกไปไกลนะครับ อันนี้วิธีการแก้ ที่นี่พูดถึงงบประมาณครับพี่น้อง งบประมาณที่จะทำตัวนี้ เบิดทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ประมาณ สามพัน นะครับ หนึ่งไร่นี้ประมาณ สามพัน คิดว่าเป็นต้นทุนที่ น่าลงทุน เพราะว่า ประหยัดเวลาไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องใช้แรงงาน ตื่นเช้ามากก็เสียบไดน้ำเข้าก็เฮามีหน้าที่ในการไปซับวาล์วนะครับ เปลี่ยนวาล์วว่าสิให้แถวใดขึ้นก่อนขึ้นหลัง แต่ละครั้งแต่ละชุดที่ปล่อยสมมุติตัวนี้ปล่อยสองแถว ก็จะประมาณห้านาทีนะครับ สับเปลี่ยน สับเปลี่ยนไปแถวอื่น ปล่อยห้านาทีนี่ได้สองแถวครับ ถ้าสิบนาทีก็ได้สี่แถว ก็สลับไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าหัวสปริงเกอร์ตัวนี้มันรดเฉพาะพื้นที่ที่เราต้องการ ครับ เพราะบ่ต้องการหดไปทั่ว เพราะว่าบางทีถ้าเรารดไปในที่ที่ที่ไม่จำเป็น มันเกินความจำเป็น มันก็เสีย น้ำไปเปล่า เพิ่มต้นทุนนะครับ แล้วก็สร้างปัญหา ให้เจ้าของก็คือต้องมาดูแลพวกวัชพืชนะครับ พวกหญ้าพวกหยัง ก็เพิ่มต้นทุนด้านเวลา ต้นทุนด้านแรงงานนะครับ อันนี้คือข้อดีของมินิสปริงเกอร์นะครับ ซึ่งติดตั้งด้วยท่อ พี อี ขนาด สามส่วนสี่ นิ้ว หรือประมาณหกหุนนะครับ ก็ใส่มินิสปริงเกอร์ขนาดเล็ก สรุปงบแล้วประมาณ สามพัน บาทต่อไร่ครับผม ครับนี่คือ มะขามยักษ์ มะขามยักษ์จากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ปลูกมาแล้วประมาณสัก สามสี่ เดือน สี่ห้า เดือนประมาณนี้ กำลังงามกำลังแตกยอดครับ โตแล้วครับ ใกล้สิพอเก็บละ พันธุ์กิมจูบ่ได้ห่อ แต่กะ ผิวก็ค่อนข้างจะดีอยู่ ใช้ได้อยู่ มะขามยักษ์พันธุ์เพชรบูรณ์นะครับ มะขามยักษ์เปรี้ยวพันธุ์เพชรบูรณ์ ปลูกแล้วก็มีแตงโม แตงโมขึ้นสลับข้างแบบผสมผสาน ครับสำหรับพี่น้องที่คิดจะ ตัดสินใจวางท่อน้ำ สำหรับเฮ็ดหัวให้สวนนะครับ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ในระดับหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ติดตามรับชมนะครับเมื่อนี้ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมบรรยากาศยามเช้าครับท้องไร่ท้องนา เสียงนกเสียงกาเจ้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 าตอนเช้านะครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ